สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่ยาพ่อมาแล้วพี่น้องนะครับพ้อกันอีกคลิปหนึงครับพี่น้องครับคลิปนี้โดนๆพ้อกันเทื่อนึงนะครับคลิปนี้ ทดสอบ โทรศัพท์ใหม่แม่ลำเภานะครับพี่น้องนะครับชัดเจนแจ้งซ้ำใดพี่น้องเฮาคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับแล้วจะพาพี่น้องเฮาเบิ่งว่าแม่ยาเภาเราเฮ็ดหยังนะครับ นะครับแจ้งข่าวพี่น้องเฮานะครับหลังจากที่โทรศัพท์ใช้งานบ่ได้มานี่โดนแล้วนะครับ นะครับขอบคุณลูกเต้าเด้อนะครับที่ อภินันทนาการให้พ่อกับแม่ให้พี่น้องเอื้อยอาย
เดี๋ยวออกไป
น้องนุ่งอีพ่ออีแม่ เอฟ ซี เฮาได้พ่อหน้าพ่อตากันนะครับแม่ยายเผาเล่าสิทำอะไรกินนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อ
สวัสดีครับนะครับ
มื้อนี้สิ แกงน้อยสุ่มใส่ปลาข่อใหญ่
ใส่ปลาคอนะครับพอดีลูกไส้ใหญ่มากพอดี ควันหลงนะครับคุณครูนะครับสวัสดีครับนะครับคุณครูใหญ่เพิ่นมา กับแม่บ้านเพิ่น มาเอาน้องไผ่ก็เลยถือโอกาสนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับจากเพิ่นสิกลับมือได้บุนะครับก็เลยแจ้งข่าวพี่น้องเฮาถามมาอยู่ดอกว่าได้มือไป
ท่านได้มืออยู่พี่น้อง
คือเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังว่าเป็นเดือนหกนี่ละเดือนหกนี่ละหลังจากที่แม่ลำเภาเราไปล่ำมาแล้ว หลังสงกรานต์เร็วๆนี่ละพี่น้องนะครับเพิ่นหามือดีอยู่ หามือดีอยู่นะครับทั้ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้ง เพิ่นละลูกไผ่นะครับเพิ่นหามือดีอยู่นะครับแล้วสิแจ้งสู่พี่น้องเฮาฟังนี่อ้ายอ้ายชายผู้นึงอยู่ทางหนองบัวเฮาเนี่ยเพิ่นว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเอิ้นเด้อว่าซั่นเพิ่นว่านะครับได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเฮาเชิญร่วมรับประทานอาหารนะครับพี่น้องอยู่ที่บ้านแม่ลำเภานะครับ แล้วบอกมืออีกเทื่อนึงนะครับ เอ๊ะเจ้าได้ปลาข่อใหญ่ไหมใส่ไหมใหญ่
เอาไอ้อุ้มเราไปสูบปลา
อืมได้อุ้มแล้วไปสู่ปลา
ไอ้อุ้มเราไปสูบปลาอยู่อั่น สาอยู่นั่นล่ะ
โออยู่สาหน้านะครับเอ้าแม่ลำเภาเราสิแกงเส้นน้อมไม่สมนะครับพี่น้องค่อยมากินข้าวนำกันนะครับ ทดสอบระบบโทรศัพท์ไหมว่าสิชัดเจนซ้ำใดคือเครื่องเก่าบ่นะครับพี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเฮาเด้อนะครับ เอา นะครับเดี๋ยวคั่วปลาให้แม่ยายเผาจักบาทก่อนเบิ่งแล้วเขาส่งสิบ่คือปานใดดอก <laughs> สิบ่คือดอกเอา
ค่อยแน่ค่อยนะ
โอเคโอเค ลกปลามาให้แม่ยายเผาแล้วล่ะพี่น้องนี่ครับบ่ได้หลายอยู่นี่ครับพี่น้องตัวเดียว นี่น้องไม่สมนะครับน้องไม่สม
โอ้ตายปิด
ไม่ยัง
มันอยู่ในขวดเนาะ
อืม อันนี้
อันปาดตั้งแกงยันปีดเลย
เอาสิขวดไว้มีเผาละเอียดไว้จะโดนแล้วนี่ไผตู เขาสิไข่แกงมันบ้านบ้านเฮานะครับพี่น้องก็ตำเครื่องตำหยังธรรมดาเดี๋ยวไปเก็บบักพริกอยู่เนาะหน้าเฮือนนี่ก่อนหน้าครัวนี่แหละนะครับพี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับพาพี่น้องครับปลูกไว้นะครับพี่น้อง ปลูกไว้วันนี้สุกแล้วนะครับ ใส่ลูกโดด ใส่เป็นลูกโดด ต้นนี้ต้นน้อยนะพี่น้อง เอาต้นน้อยนำเดี๋ยวมันสิแห้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิแห้ง นะครับสิแห้ง เดี๋ยวไปลำสงกรานต์จะบ่ได้กินเราสิแห้งก่อน นะครับ พอกันนะพี่น้องเฮานะครับวันที่เก้าเมษายนอยู่บ้านท่าม่วงนะครับ บ้านท่าม่วงนะครับเสลภูมินะครับ วันที่สิบพี่น้องเฮาทั้งห้วยแถลงทั้งโคราชนะครับพี่น้องพอกัน กับทีมงานหนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยศิลป์นะครับแม่ลำเภาจันใต้ทีมงานสุขุสุคนนะครับช่วงงานเทศกาลช่วงสงกรานต์ ของงานกันยาวเหยียดไปฮอดวันที่ยี่สิบสี่นะครับพี่น้องเก้าถึงยี่สิบสี่ไก่ไก่ใส่พี่น้องเฮาติดตามทางเพจของ อ่าหนึ่งลุงที่ว่าอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องเอาเก็บลูกโดดมาให้แม่ลำเภา
หรือว่าทั้งเพจแม่ลำเภาแม่ลำเภามีเพจด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพจ ที่เพจแม่ลำเภาซื้อว่าเพจอันนี้บ่
ลำเภาพาเพลินนี่ล่ะ
โอ้ลำเภาพาเพื่อนนะครับพี่น้องทางเพจ
แต่ว่าทั้งเพจแม่ลำเภาก็มีเพจคือกัน
โอ
ก็เลยตันอยากให้พี่น้องติดเพิ่นพี่น้องเพิ่นลงคนขอขอมาเป็นหมู่เนาะขอมาเป็นหมู่ทางอัน
้ อืม
Facebook มันรับหมู่เกิน อัตราบ่ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าขันจังใดก็ไปติดตามทั้งเพจเด้อพี่น้องเด้อเพจแม่ลำเภาตะลุวัน
เขาทั้งเพจ โอ้เขาไปทั้งเพจ
นี่แหละพาเพลินนี่แหละ
ลำเภาพาเพื่อน
ลำเภาตะลุวันพาเพลิน
<laughs> โอ้
ลำเภาตะลุวันพาเพลิน
<laughs> นี่ละป่วนเปลี่ยนอยู่แล้วนี่ละจิ
แม่นอยู่เลาะกันนี่แหละแต่ว่าไปติดตามทั้งเพจพี่น้อง
<laughs> ป่วนเปลี่ยนอยู่ละ โอ้
แล้วก็ติดตามทั้งเพจหนึ่งรุ่งที่ว่า
อืม อืมติดไปแก๊สนี่แม่บ่สุกเด้เนี่ย
บ่ ท่านได้ติดเสร็จก่อน
<laughs> ขอน้ำไปสมแล้วกันนะครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำไม่ตุ้มน้ำไม่สมมันสุกก่อน
นี่ ต้มเนาะ
แป๊บนึง
ต้มน้ำไปสมสู้ซะก่อนนะครับพี่น้องเอาขอบคุณความมาของแม่พี่น้องเฮานะครับที่บ่ถิ่มบ่ปะถามมาหลายขู่หลายคนคือบ่ค่อยเห็นทาย
มันเสร็จเอา
YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งโทรศัพท์บ่ดีบัดนี้โทรศัพท์ดีแล้วพี่น้องขอบคุณ
ลูกซื้อให้แล้ว
แม่ขอบคุณลูกสาว
ขอบคุณครูเพนขอบคุณ
ครูเปิ้ลขอบคุณ
อัน ครูเปิ้ลครูจอย
ครูจอยนะครับ
<laughs> แล้วก็ลูกๆทุกคน
ลูกสาว แม่นนะครับ
ลูกๆทุกคนจ้ะ
ขอบคุณไอ้ไอ้ยักษ์ตัวเราว่าเราสิเป็นผู้ต่อยอดให้น้องไส้หลาเรา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าดวง
ไอ้ยักษ์เลย
โอ้ยไอ้นม
โอ้ยหนอกำลังว่าสิว่าไอ้ยักษ์ใสคือมันไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
มือ มือมือนั้นยักษ์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณที่แม่เสริมขอบคุณที่แม่ทุกผู้ทุกคนที่ลูกเต้าย่ำไปล่ำย่ำไปล่ำเขามาหาลูกหาเต่าถามว่าสั่นว่าคือบ่เห็นคอยถ่ายคลิปถ่ายหยังว่าสั่นนะครับก็จังซี่ล่ะ
อืม กูทุกคน แมน ที่เพียนไทย มันโทรศัพท์มันฮ้อนเนาะ
แม่นนะครับ
มันฮ้อนแล้วก็เฮ็ดหยังไปก็ฮ้อนวือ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 อย่ามันระเบิด
ยามมันแตกใส่
บัดนี้ อภินันทนาการจากลูกเต้าบัดนี้สิ้ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮา
โอ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง
แต่ว่าก็สิบ่ได้ถ่ายที่คือเก่าดอกเนาะก
อืม
็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้พี่น้องเฮาได้ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้
ไปเรื่อยๆ นะครับเพราะ
อ
เบิ่งเพราะความคิดฮอดคิดถึงกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จ้ะ
ถือคลิปนี้ถือเป็นคลิปแรก
ของโทรศัพท์ไหม
ของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ แจ้งซ้ำใด นะครับชัดเจนซ้ำใดพี่น้องเฮาคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับพี่น้องเฮานะครับเอาอยู่น้ำกันไปนะครับให้กับข้าวกับน้ำไปสำหรับเช้านี้ นะครับพี่น้อง หอมห่วยๆแล้วพี่น้อง
ไปกินหน่อไม้ส้มห่วยๆแล้วหลังจากต้มอันน้ำหน่อไม้ต้มหน่อไม้ส้มให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้องตามสูตรของแม่ลำเภา
ว้ายก็
เขาก็จะเอาเครื่องมันลง
อืม
อ่ะตำบักพริกกระเทียมใส่จักหน่อยเพราะมันหอม
อืม
อันใส่หลายบ่ได้เด้อัน อันเพราะว่า หน่อไม้ส้มมันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะ
อืมโอ้หมายถึงว่าอันใส่นี่หมายถึงบักพริกกันบ่
แม่น
เอาลูกโดดเด้เอามาใส่ให้แหน่ประดับ
ใส่อยู่อันนั้นแต่ว่า
เนี่ย
อัน ที่ส่วนเขาตำน่ะคันเขาใส่หลายมันสิ
อืม
ออกร้อนคอ
อืม ผมเป็นคนบ่ค่อยกินเผ็ดพี่น้องแต่ว่าอันที่ขาดบักพริกบ่ได้
ใส่อัน ตะไคร้
โอ้
เอาลูกโดดใส่ได้จักหน่อยเพื่อผู้เป็นสีสันเพื่อผู้จะมุม
อืม อืมหม่อมกับ
บัดนี้เขาสิ
มาเฮาก็ลืมปลาบัดนี้
เขาเริ่ม แกงแล้วแล้วซิมหมดแล้ว
เออแซ่บ
แซ่บแล้วตัวนี้ติ
เออตามไปกินเอาปลาอยู่ไสไปลืมปลาบัด
อย่างติดมือข่อย
ฮะ โอ้ย
เป็นคือมียุงมีใยติดมือเนี่ย
บ้าล่ะ บ่มีดอก
เห็นบ่
ตาบ่ดีพี่น้องโอ้
เป็น ย่านมีผมมีหยังลงซั่นเด้
อืม
แม่นอีหลีตัวนั้น
โอ้ตาดีอยู่ตัวซั่น
ออกมันบ่ บ่ได้เห็นแต่ว่ามันยังเป็นติดมือ
โอ้มันเป็นยุ่งเป็นยุ่ยห่วย
เขาก็จะ
เกลือโอ้โอ้ว่ามันเกลือ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อืม ใส่เบิดหั่นล่ะนี่แนวแซ่บกว่าหมู่นี่แนวแซ่บกว่าหมู่นะครับ นี่แนวอร่อยนะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยถ้าแต่อันอื่นเขาสิบ่ทันได้ฟ้าวเติม
อืม อืม
เขาสิใส่แต่
ทดสอบทดสอบ
ผงนัวซะก่อน
นี่ครับพี่น้องคือระบบทดสอบ
แม่นระบบทดสอบเพื่อเพื่อน้ำไม่สมหัวเข้ม
ทดสอบทุกอย่างทดสอบเรื่องโทรศัพท์ใหม่
แม่น
นะครับพี่น้องเอา
เอาสิสิชิมเบิ่งรสชาติจักหน่อยนึงพี่น้อง
เก็บบรรยากาศ อืม ว่าลืมปลาซะมั้งนะพี่น้อง
เอาแซ่บแล้วบ่ใส่ปากก็ได้เด้เนาะ
โอ้ยชวนเนี่ยว่ะ <laughs> บ่แม่นแกง
ใส่ปากก็ได้
เอออันนี้คือแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มคันแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเนาะคือหน่อไม้ส้มต้องใส่ที่หลังปลาโอ้ย
ใส่ไปเลย
โอ้ปัดโธ่ นะครับ
แล้วก็ คนจักหน่อยป๊าด อย่าว่าน้ำหน่อยเด้อ
พี่น้องเอ้ย เอาเฮาก็ใช้อีกก็ได้
อย่ามันจางใส่หน่อยก็สิรูน้ำอิหยังก็เพิ่นว่าลวงน้ำติ
ลวงน้ำแม่นเอาแต่ว่าใส่อีกดอกจักหน่อยนี่
ใส่จักหน่อยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ให้มันนี่สักก่อนมันสิเข้า
เพื่อ อืมนะครับ
ให้มันฟดจักหน่อยก่อน
เอาว่ารอมันฟดนะครับพี่น้องนะครับ เอา เอาฟ้ามาปิดบาดนี้นะครับพี่น้อง ทดสอบไปน้ำกันนะครับพี่น้อง นะครับ ทดสอบโอ้โถ
โอ้ หาปลาเอาปลาใหญ่นี่ก็ได้
เออส่วนมากสิบ่ค่อยยั่งดอกคันรุ่นนี้แล้วโอ้ฟ้าเพิ่นอยู่บน
มันบ่ได้ ล่าง มันขี้ฝุ่น
นะครับ อืมขี้ฝุ่น
เอ๊ะจังแน่ก็ขี้ฝุ่นเอาเนาะละ
เอ้ยนะครับพอดี
ทุกมื้อนี้ ฝนก็บ่ตกฝนลง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นฮ้อนฮ้อนขนาดนี้ยามไปลำแห้งฮ้อนแห้งนี่ครับ นะครับแต่ว่าก็ดีใจได้ไปพบ พ่อพี่พ่อน้องพ่ออีพ่ออีแม่เฮานี่ครับ เดี๋ยวดีใจ แต่ว่าทั้งวันนี่บ่ต้องพูดเลยพี่น้องเลยบ่บรรยะบรรยังเลยนะครับ
ถ้าไปใส่ไปใส่แล้วพี่น้องเขาก็ทักทายดีดี
อืม
ไปใส่พี่น้องเขาก็ทักทายเด้
อืม
แม่ลำเภาเด้อติดตามมาแต่อยู่สาวน้อยพุ่นละพี่น้องเขาสิว่า
อืม ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้อง
ขอบคุณความหักความแพง
นะครับเอาถ้าเบิ่งน้ำแกงปลาใส่น้ำนี่สมมีเผาสิสุกสิแซ่บส่ำใดนะพี่น้องถ้าชิมนำกันนะครับ ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วครัวแล้วพี่น้องเอ๋ย
เปิดเบิ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหสิสุกแล้วปานนี้เนาะ คนก็บ่ได้บัดนี้ยันปาดมุน
อืม
คนค่อยๆ
ค่อยๆ
คนค่อยๆ
โอ้ย อื้อหื
คนค่อยๆ
อชิมมึงนี่มาหอมคักแต่พี่น้อง
โอ้ยกิน เอากินบักอีตูนี่โพดแล้ว
ไปตู้ใส่แล้วบ่นี่
โอ้กินนั่น
โอ้ย
สิ่งตาน้อยเบิ่งผักอีตูแต่ว่ากินน้ำไม่สมนี่โพดแล้ว เดี๋ยวชิมชิมมันจักหน่อยก่อนมันเป็นไดสิเติมนี่
โอ้ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาคอโซน
แกงน้ำไม่สม
อืมเป็นไงแม่
มันก็แซ่บอีหลีเนาะเราต้องบ่ได้ใส่อีหยังยากแหม
เออ เออประหยัดจนเออประหยัดเครื่องปรุง
แซ่บอีหลีแต่ว่าใส่ตั้งแต่
อื
นัว
มนะครับพี่น้องเอ้า
อันนี้คือขาดบ่ได้นี่
ผักอีตูผักอีตูโรยด้วยผักอีตูปิดฝาไว้ก็คือเป็นอันเสร็จพิธี
ตู แม่น
โอ้แค่นี้ง่าย ๆ
แม่แกงผักแกงหน่อไม้ส้มนี่มันมันเฮ็ดง่ายอีหลี
อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ แต่ส่วนมากคือเว้าสู่พี่น้องเราฟังหน้านี้พี่น้องเฮากลับมาบ้านมาซองมาเยี่ยมเป็นวันครอบครัวนะครับพี่น้องมื้อสงกรานต์นะครับพี่น้องหลายๆคนก็สูบปลาอยู่น้ำสาน้ำบ่ออันนี้ก็คือกันนะพี่น้องนะครับแกงส้มน้ำไม่ส้มต้มส้มใส่ในไข่มดแดงใส่มดแดงอยู่น้ำตรงไร่ตรงนากินปลากันนะครับวันครอบครัวนะครับพี่น้องเอาพี่น้องเฮาผู้ที่สิเดินทางขึ้นมาสงกรานต์นะครับขอให้พี่น้องเฮาเดินทางตลอดปลอดภัยสู่ขู่สู่คนนะครับขึ้นมาเยี่ยมบะยามบ้านหาลูกหาเต้าผู้นึงคนนะครับหาอีพ่ออีแม่เฮานะครับเดินทางขึ้นมากะให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สุดท้ายแบบเมื่อพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ